สวัสดีครับ พบกับผม รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ผมพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวข่าวบุญ มีบุญมาบอกข่าวดีข่าวดี วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระภาวนาวิสุทธิคุณด็อกเตอร์ หลวงพ่อของลูกหลานของลูกศิษย์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ท่านเจ้าวาดแห่งวัดเกตุมดีศรีวราราม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ นำพาลูกศิษย์ลูกหา ร่วมเททอง สร้าง พระเจดีย์ องค์ องค์สีทองงดงาม พร้อมทั้งเททองหล่อ รอยพระพุทธบาท เททองหล่อ พระฤาษี นับเป็นสิ่งมงคลมากๆและยังมีการเททองหล่ออื่นๆอีกนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับไปทำบุญด้วยกัน นะครับที่วัดเกตุมดีศรีวรารามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร วันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา บ่ายสองโมงเป็นต้นไป นะครับท่านใดสะดวก ผ่านไปแวะไปทำบุญกันได้ ไปร่วมพิธีกันได้นะครับ ท่านใดท่านใดไม่สะดวกมี ความประสงค์จะทำบุญสร้างบารมี ไปพร้อมๆกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชี ตามเลขที่บัญชีที่ผมได้ นำเสนอมาให้ทุกท่านได้ชมได้เห็นกันนะครับ ผมเองและครอบครัว นะครับก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ หรือ หลายท่าน นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานตั้งนะโมสามจบ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ร่วมอนุโมทนาสาธุในบุญกุศลในครั้งนี้ก็ได้ เป็นข่าวบุญกุศลบารมีเททองหล่อพระเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ เททองหล่อรอยพระพุทธบาทสองรอย เททองหล่อ ปู่ฤาษีพระโพธิสัตว์นะครับ เป็นสิริมงคลมากๆนะครับ ผมจึงนำข่าวดีข่าวบุญกุศลมาฝากทุกท่าน นะครับ ฟังแล้วบอกต่อไปก็ยิ่งได้บุญนะครับ ได้บุญมากๆ ก็เป็นสิริมงคลนำมาฝากทุกท่าน อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขไปทำบุญด้วยกันนะครับ ที่วัดเกตุมดีศรีวรารามวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้อย่าลืมอย่าพลาดขอบคุณและกราบอนุโมทนาทุกท่านด้วยครับ
เพลิดเพลินอุรา ทุกนางเริงราดังหนึ่งว่าวเริงลม มวลชนมากมายมีต่างสุขสีสรานแสนระรื่นชื่นบานดังสวรรค์ผสม อุดมอุกฤษจิตใจ